ชื่อชื่อ เชิญก่อน สิบวันสิบ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับฉากนี้พาท่านผู้ชมที่เคารพรักพบและสัมผัสกับพระเอกผู้มากความสามารถอีกท่านหนึ่งครับพบกับพระเอกเสียงอ่อนน้องกร รัชชานนท์ครับ
มาเรียนเชิงยุทธ ไม่หยุดยั้งในนามเรามัง ปายัง ความรักออกฤทธิ์ อิสระ อยากเอ่ยว่าทัก บอกว่า ถึงมีคู่แข่งแสงทางโค้งกับนิ่มอนง นวลน้อง ไม่อยากริมรถ รับบทสำรอง จะช่วย หาช่อง ไม่ช้า หัวใจสีห้อง เราทุ่มเท ลงรัก อาเทงแต่ยางณที่สำนักดาบ ของท่านราชครู สี่ห้องหัวใจของข้า มีให้แต่อเทตยาเพียงผู้เดียว แต่มันกำลังจะมีมารหัวใจ ก็คือไอทีเขา เพราะฉะนั้น วันนี้ ข้าจะไปบอกรักนาง ให้นางได้รู้ว่า หัวใจของข้ามังปายะ มีให้แต่นางเพียงผู้เดียว
และช่วงนี้พบกับ นางเอก น้องมุกกัญญารัตน์ครับ
ตองสา
พี่มังปยะ กำลังจะไปไหนแล้วจ๊ะ
มี พี่กำลังจะไปไหน มันไม่ใช่เรื่องอะไรของเจ้า
คือว่าที่ฉันมาขวางหน้าพี่วันนี้ฉันบอกตรงๆเลยว่าฉันมีความในใจอยากจะบอกพี่ฉันตองสารักพี่จ้ะ
รักพี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันรักพี่มานานมากๆแล้วนะ
พี่ก็รักเจ้าเหมือนกัน
จริงหรือเปล่า
ใช่ก็เราอยู่ในสำนักดาบด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโต
ใช่
พี่รักเจ้ามันก็ไม่ผิดอะไรนี่นะ
เดี๋ยว ความรักที่พี่บอกเนี่ยพี่หมายความว่ายังไง
ก็รักเจ้าแบบน้องสาวไง
ไม่ใช่
เจ้าเป็นน้องสาวพี่
พี่มังไปอะตอนเด็กๆเนี่ยเราสามารถเป็นพี่น้องกันได้แต่พอโตมาเนี่ยฉันก็ห้ามใจของฉันไม่ได้ความรักที่ฉันมีให้พี่ไม่ใช่แบบพี่น้องแต่เป็นความรักแบบชู้สาวจ้า
ความรักแบบชู้สาว
ใช่แล้ว
ตองสา เรื่องความรักเนี่ย พี่เข้าใจนะ ว่ามันห้ามกันไม่ได้ พี่เองก็มีความรักเหมือนกัน ฟังพี่ไว้ให้ดี สี่ห้องหัวใจของพี่ มีเพียงแต่อเทตยาเพียงผู้เดียว พี่ไม่เคยรักเจ้าเลยแม้แต่นิดเดียว จำเอาไว้
พี่มังไปอะ เดี๋ยวก่อน รักเรา จบลง ที่ตรง ผิดหวัง หัวใจ พ่ายพัง เพราะเราสู้เขา ไม่ได้ จบแล้วเกมรัก อกหัก ต้องยอมทำใจ ย้อนเลียนเล่นใหม่ไม่ได้ เพราะรักไม่ใช่ ตู้ เกม ฉันผิดเอง ฉันผิดเองที่มารักคนอย่างพี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับ นางเอกสาวสวยประจำทีมงาน น้องมุกกัญญารัตน์นะครับขอกราบขอบพระคุณครับ